อารมณ์แบบนี้ใช่ปะ
ยังไม่ทันได้ส่งงานเลยนะครับ รับงานแล้วครับ มีประเดิมครับ มีพระมาจ้างปิ้นพอดีครับ ให้พระเจิมเลยครับ
Modify Ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับ พบกับ Modify Ink นะครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับสำหรับ Modify Ink วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากทางฝั่งสปปลาวนะครับอ่าชื่อร้านว่าภูมิมหาไซนะครับ วันนี้อ่าทำการติดต่อไปที่ Modify Ink ของเรานะครับ เดินทางมาที่สปปลาวนะครับ เพื่อมาทำการแปลงเครื่องให้เป็น ยู วี นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับของทางร้านนะครับของอาลูกค้านะครับ ร้านพรหมมหาไซนะครับ หรือเอ่อเจ้าของร้านนะครับ ชื่อคุณศรีไพรนะครับ ตอนนี้เรามาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่เมืองลาวนะครับ อยู่ที่อ่าเมืองปากเซนะครับ เราเพิ่งทีมช่างทีมแปลงเครื่องนะครับ กับผมช่างตัก Modify Ink นะครับกลับมากับช่างฉลุย วันนี้ก็เพิ่งเดินทางมาถึงเลย แต่เราจะไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ ไปดูเครื่องที่เราจะทำการแปลงกันวันนี้ครับ
ก็ร้านพรหมหาชัยนะครับ ก็จะประกอบธุรกิจนะครับ เป็นร้านทำเสื้อกีฬานะครับ งานสติกเกอร์ งานออกแบบงานรีดร้อนนะครับ เป็นเป็นงานทุกประเภทเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านหลักๆ แล้วก็ร้านใหญ่ ๆ ในเมืองปากเซนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ ด้านในนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นห้องผลิตนะครับ ก็จะมีเครื่องพิมพ์มีวัสดุนะครับ คุณด้านในก็จะมีพวกโต๊ะสกรีนนะครับ เกี่ยวกับงานสกรีน งานสกรีนบล็อกนะครับ ด้านหลังก็เป็นที่ผลิตงานนะครับ เป็นโซนที่เอาไว้สำหรับผลิตงานเกี่ยวกับงานสติกเกอร์ งาน ยู วี นะครับ แล้วก็เราจะเข้าไปดูเครื่องด้านในนะครับ ตัวนี้ตัวที่มาช่างทำการ Modify Ink มาแปลงวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องขนาดสามเมตรยี่สิบนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องใหญ่ นะครับ แต่เนื่องจากว่าด้วย เครื่องถูกจอดทิ้งไว้นานนะครับ ลูกค้าก็คิดว่าจะทำการแปลงใหม่ให้เป็น ยู วี ไอ สามสอง นะครับหนึ่งหัว
อีอีโคอีโค
อ๋อเป็น Eco ขออภัยครับ ก็จะเป็น Eco ไอ สามสอง หนึ่งหัวนะครับ อันนี้ก็คือจะเราจะให้ดูบรรยากาศนะครับของ body หรือว่าของตัวเครื่องก่อนทำการแปลง นะครับ อันนี้เครื่องก็จะขนาดสามเมตรยี่สิบนะครับ จะเป็นเครื่องค่อนข้างกว้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบเดิมของทางตัวเครื่อง ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าไม่ได้ใช้งานนานนะครับ เนื่องจากว่าตัวเครื่องมีระบบมีปัญหานะครับ แล้วก็ในการเปลี่ยนอะไหล่เดิมของเครื่องนะครับ ก็จะค่อนข้าง ต้นทุนราคาสูงนะครับ ลูกค้าจึงตัดสินใจทำการติดต่อทาง Modify Ink เพื่อทำการแปลงให้เป็น Eco Solvent นะครับ โดยใช้หัว ไอ สามสอง หนึ่งหัวพิมพ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น body คร่าวๆนะครับ ตอนนี้ช่างมาถึงก็ทำการสำรวจนะครับ แล้วก็ดูการติดตั้งของเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มทำการแปลง เดี๋ยวเราจะ มาดูกันอีกทีตอนที่ช่างทำการเริ่มทำการแปลง แล้วก็แปลงเรียบร้อยนะครับ ว่าตัวเครื่องนะครับจะออกมาเป็นรูปแบบไหน แล้วก็จะสำเร็จแบบไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามผม อีก อี พี หนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ช่างของทาง Modify Ink นะครับ ก็ได้ทำการแปลงเครื่องนะครับสามเมตรยี่นะครับ จากเครื่องที่จอดมานานนะครับ ตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ย ไม่สามารถทำงานได้นะครับ ตอนนี้ทางทีมช่างของ Modify ได้ทำการ Modify ใหม่นะครับสมชื่อของเราเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้แปลงเครื่องเรียบร้อยนะครับ โดยการยกใหม่หมดชุดนะครับ ทั้งเรื่องของตัวหัวพิมพ์นะครับ เรื่องของบอร์ดนะครับ อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูตัวอะไหล่เก่าก่อนนะครับ ของทางก่อนที่เราจะแปลงนะครับ ในในชุดนี้ก็จะเป็นอะไหล่เก่านะครับ ที่ลูกค้าแจ้งว่าไม่ได้ใช้งานนานนะครับ ก็จะชุดนี้ก็จะเป็นชุดหัวพิมพ์นะครับ ชุดหัวพิมพ์เดิมนะครับ ก็จะเป็นหัวพิมพ์แบบแยกนะครับ ซึ่งทางลูกค้าแจ้งว่าได้สอบถามราคาไปแล้วนะครับ ก็ หัวหนึ่งก็จะประมาณสี่ สี่หมื่นนะครับ ประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นกว่าบาทนะครับ ซึ่งลูกค้าแจ้งว่าไม่คุ้มกับการซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดบอร์ดนะครับ ชุดบอร์ดเดิม แล้วก็ชุดอะไหล่เรายังคงเก็บไว้ให้ลูกค้าทุกชิ้นส่วนนะครับ ก็จะเป็นระบบมอเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์แบบเก่านะครับ ก็จะเป็นชุดระบบหมึกนะครับ ชุด power แล้วก็ชุดควบคุมต่างๆ step มอเตอร์นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูตัวเครื่องใหม่นะครับ ที่เราทำการยกนะครับ ตัวบอร์ดฮอนซอนนะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดที่ได้รับความนิยมทั้งในบ้านเราแล้วก็ทางเพื่อนบ้านของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Eco Solvent นะครับ ไอ สองพันสอง หนึ่งหัวพิมพ์นะครับ หน้ากว้างสามเมตรยี่สิบนะครับ ถือว่าอาจอาจจะนะครับอาจจะเป็นเครื่องแรกในในในเมืองปากเซหรือว่าเป็นเครื่องแรกในเมืองปากเซเลยก็ได้ นะครับ ตอนนี้ก็ลูกค้า test งานจริงนะครับ ตัวงานตัวนี้นะครับหน้ากว้างสองเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ความยาวทั้งหมดสิบเมตรนะครับ ตอนนี้พิมพ์ ตอนนี้เราพิมพ์เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่ง หนึ่งชุด นะครับ พิมพ์ไปแล้วสิบเมตรนะครับ อันนี้ก็คือสิบเมตรที่สองนะครับ ตัวเครื่องนะครับไม่มีการหยุด ล้างหัวพิมพ์นะครับ ใช้ test งานจริงนะครับ test งานยาวเลย วันนี้ก็ test ตัวชุดที่สองนะครับ ตัวนี้ความยาวสิบเมตรนะครับต่อหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็จะมีงานต่อนะครับ ตัวนี้เราก็ทำการโมระบบนะครับใหม่หมดนะครับ ใส่ตัวบอร์ดนะครับ หัวพิมพ์โครงหัวพิมพ์ทุกอย่างเลยระบบปั๊มนะครับ ระบบแท้งนะครับ เราเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแท้งขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ สี่สีนะครับระวางระบบสายใหม่หมดเลยนะครับ ก็พอเครื่องเสร็จนะครับ ลูกค้าก็ทำการ test งานจริงเลยนะครับ เพื่อให้เห็นประสิทธิภาพ ของตัวเครื่องตัวบอร์ดนะครับจับอุณหภูมิหัวพิมพ์นะครับ ดูประสิทธิภาพการทำงานตลอดนะครับ แล้วงานนี้งานจริงนะครับ เดี๋ยวถ้ามีมีโอกาสนะครับ ผมจะตามลูกค้านะครับ เข้าไปที่หน้างาน แล้วก็ไปขึ้นงานถ่ายภาพตัวชิ้นงานที่ขึ้นหน้างานมาให้ดูนะครับ ว่าชิ้นงานจะสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้จะให้ดูงานพิมพ์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพอคุณ ซีไพซึ่งเป็นเจ้าของร้านพรมมหาไซนะครับ เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ลูกค้าอีกครั้งนะครับ เกี่ยวกับ ความพึงพอใจหรือว่า ในการ คิดหรือว่าในการที่แบบว่าแปลงเครื่องตัวนี้เป็น Eco Solvent นะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามาเดี๋ยวเราดูงานพิมพ์ไปพลางๆกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณศรีไพรนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านพรมมหาไซเมืองปากเซนะครับสบายดีครับผม ตัวนี้นะครับเครื่องจอดนานหรือยังครับเฮียตัวนี้
เกือบสิบปีแล้ว
โอ้เกือบสิบปีนะครับ ตัวเครื่องจอดเนื่องจากพิษโควิดเนาะนะครับช่วงนั้นก็สภาพเศรษฐกิจก็จะไม่ค่อยดีทำให้ตัวงานพิมพ์งานอะไรนี้ก็จะหยุดชะงักไปนะครับ ก็ตัวนี้คุณศรีไพรนะครับ ติดต่อไปทาง Modify นะครับว่าอยากได้ช่างนะครับมาทำการแปลงเครื่องตัวนี้ใหม่นะครับ อยากจะขอสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณศรีไพรนะครับว่าเอ่อคิดยังไงหรือว่ามีอะไรคิดยังไงที่ได้ติดต่อไปทาง Modify ครับผม
อ่าเพราะว่าอ่าผมก็เคยใช้บริการนำ Modify มาตั้งนานแล้ว
อ่าครับผม
อ่าแต่ข้ามไปอ่าเปิดอยู่อ่าเมืองทอง
อ่าครับผม
อ่าในงานงานโชว์
ครับผม
ก็เลยไปซื้อเครื่องนำเพิ่น
อ่า
หลายๆอย่าง
ครับผม
ก็เลยทำธุรกิจกันมานานแล้วก็เลยว่าปรึกษานำเพิ่นว่าอ่าทำได้บ่
อ่า
ว่าเพิ่นว่าทำได้ก็ก็โอเคทำ
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีใจนะว่าเพิ่นได้เครื่องใหม่
อ่า
ทุกอย่างใหม่ใหม่ทั้งหมดเลย
ครับผม
มีมีแต่ร่าง
อ่า
อ่าวิญญาณเป็นตัว
อ่า
ตัวอื่นเลย
ใช่ใช่ครับก็คุณศรีไพรก็ถือว่าเป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์ของเราอีกท่านหนึ่งนะครับ ทางฝั่งสปปลาวนะครับ นอกจากเมืองเวียงจันทร์ก็จะมีทางนี้เป็นทางหลักก็คือคุณศรีไพรนะครับร้านพรหมหาไซนะครับ ทางเมืองปากเซนะครับ แขวงอื่นๆนะครับที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ อยากจะเอ่อสอบถามเรื่องงานพิมพ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อแขวงจำปาสักแขวงอัตตปือนะครับ
ในกองสารวัตร
เซกองสารวันนะครับ แถวนี้นะครับถ้าสนใจสามารถทัก
เขาจะก็มาใช้บริการ
อ่าคือมีฐานลูกค้าอยู่ในนี้เยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับก็
ใช่ ในที่แขวงภาคใต้
ก็ถือว่าเป็นร้านใหญ่แล้วก็ร้านหลักๆเลยนะครับ ในในแขวงจำปาสักในย่านนี้ถูกต้องไหมครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ใช่
คุณศรีไพรนะครับ ที่เลือกใช้บริการของทาง Modify นะครับ ก็หลังจากนี้เราก็จะดูแลนะครับ ดูแลลูกค้าแล้วก็มีอะไรเราก็จะ contact กันนะครับ ก็หากลูกค้าท่านใดนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวนะครับ สนใจนะครับเครื่องใหม่หรือว่ามีการแปลงเครื่องนะครับ สามารถติดต่อทักเข้าไปที่ทางเพจของ Modify ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณศรีไพรที่ให้เกียรติกับทาง Modify นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีโปรเจกต์อะไรดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเสนอแล้วก็ลงในคลิป YouTube ให้ดูอีกนะครับ วันนี้ทีมช่าง
จะจะเอาเครื่องใหม่อยู่
อ่า คุณศรีไพรแอบกระซิบบอกว่าจะจัดเครื่องใหม่กับทาง Modify อีกนะครับ ก็อาจจะมีคลิป part หน้านะครับ ในการมาส่งเครื่องที่ปากเซอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้อ่าทีมงาน Modify แล้วก็ทางร้านโฮมหาไซคุณศรีไพรนะครับ ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชม สวัสดีครับ
เริ่มปริ้นที่สองทุ่มครึ่งนะครับ รีบใหม่แล้วอันนี้หกพาร์ท